หลบสปอยวันนี้นะครับกับ MaXXXine จากใจของแฟน สอง ภาคแรกนะครับ ผมว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Do it to me now, baby.
MaXXXine สานต่อหนังสยองขวัญไตรภาคจากผู้กำกับ Ti West นะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปได้ดีกับเรื่อง X นะครับ ก่อนที่จะตามมาติดๆด้วย Pearl ในปีเดียวกัน ภาคนี้เล่าเรื่องราวต่อจาก X นะครับ MaXXXine Minx เดินทางเข้าสู่วงการฮอลลีวูดเต็มตัวในช่วงยุค แปดสิบ ต้องบอกว่าภาพยนตร์ซีรีส์ X ของ Ti West เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สาม เรื่องนี่ สาม สไตล์เลย X นี่เป็นยุค เจ็ดสิบ ปลายๆนะ ตัวหนังนี่เป็นแนวแบบ slasher เลย แต่เอากลุ่มตัวละครที่เป็นกองถ่ายหนังผู้ใหญ่นะครับมาสอดแทรกให้มีสีสัน ตัวหนังมีความหลอนๆนะ แล้วก็มีความมารุมมาตุ้มในช่วงท้ายนะครับ พอมาที่ Pearl เนี่ยหนังเล่าย้อนถึงที่มาที่ไปของตัวละครยายแก่ในภาคแรกนะครับ ถึงแม้เนื้อเรื่องจะค่อนข้างเรียบง่ายนะ แต่ตัวละครและการแสดงของเมียกอธเนี่ยทำให้ผมชอบภาค สอง มากๆนะครับ พอมาภาคนี้นะก็เข้าสู่ยุค แปดสิบ นะครับ Mood and Tone ดูสนุกสดใสขึ้นนะ setting ในฮอลลีวูดที่ได้เห็นแสงสีตัวเมืองนะครับ บวกกับ cast เนี่ยที่ได้นักแสดงดังๆ มาหลายคนนะมาร่วมเล่นด้วยทำให้ตัวหนังมันมี potential มากๆนะครับ แต่เสียดายที่ execute ออกมาได้ไม่ค่อยถูกจริตผมสักเท่าไหร่ ถ้าใครเคยได้ยิน phrase ที่ต่างชาติชอบใช้นะครับ คือ style over substance แปลแบบบ้านๆก็คือแบบขอแบบถ่ายองค์ทรง fierce ไว้ก่อนนะเนื้อหาสาระค่อยว่ากัน เรื่องนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเลยนะครับสำหรับผม คือถ้าดูเพลินๆเนี่ย production การถ่ายทำนะถือว่าดีมากเลยภาพออกมาสวยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องการตัดต่อนะครับ เพลงประกอบ ฉากเลือดสาดเนาะที่ทำออกมาได้สะใจไม่แพ้ภาคก่อนๆแต่เนื้อเรื่องอ่ะผมมองว่าคือไม่อยากใช้คำว่ามันออกทะเลนะ แต่มันออกทะเลจริงๆนะครับ คืออย่างสองภาคแรกมันมีที่มาที่ไปเนาะยิ่งสมมติถ้าเราดู Pearl ก่อน แล้วค่อยไปดู X นะครับ มัน make sense ในตัวของมันนะว่าทำไมตัวละครเหล่านั้นถึงตัดสินใจอะไรแบบนั้นนะครับ แต่พอมาภาคนี้มันเป็น feel เหมือนเหมือนเอเจนซี่คิดงานอะวันนี้เรามา pitch ไอเดียกันนะว่าภาค สาม เราจะไปยังไงต่อดีแล้วแต่ละคนก็เหมือนโยนสารพัดไอเดียต่างๆ มายำรวมกัน พอมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นเนี่ยคือต้องบอกว่าหลาย ๆ ประเด็นน่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าวงการฮอลลีวูดนะเรื่องการสืบคดีต่อมาจากภาคแรก หรือพวกแก๊งเพื่อนสาวในวงการเดิมของนางเอก แต่พอมารวมกันเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่หนังมันเอาเข้ามาเนี่ยมันบางไปหน่อย คือไม่เน้นสักทางมันเลยไปไม่สุด จะแนวสืบสวนฆาตกรก็ไม่ใช่นะ slasher จ๋าๆหรือหนังผีก็ไม่เชิง ตัวละครบางตัวยังไม่ได้อินกับเขามากนะครับ ก็ตายซะแล้ว และยิ่งช่วงท้ายที่มีการเฉลยปมบางอย่าง ซึ่งเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ย ผมแบบถามจริง มันไม่ได้ว้าวเลยเนาะคือถ้าอันนี้เป็นหนังเดี่ยวเรื่องใหม่ ผมอาจจะชอบมากกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามองในมุมภาคต่อของ X กับ Pearl เนี่ยยิ่งถือว่าน่าผิดหวังเลยทีเดียว สำหรับ MaXXXine ผมให้ ห้า เต็ม สิบ อย่างที่บอกไปนะครับ พอเป็นภาคต่อเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ เมียกอธเองภาคนี้ผมว่าก็ไม่ได้สามารถแบกได้นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างเนาะใครไปดูมาแล้วนะเฮาส์สามย่านนะครับ ผมใจร้ายไปไม่น่ากับเรื่องนี้ ถ้าใครชอบก็มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็เช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กด subscribe เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.